สวัสดีครับผมตีฮันเดอร์นะครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า SUZUKI V_STROM650XT นะครับคันนี้ครับเป็นรถปี 2018 เลขไมล์ 22,000 กิโลเมตรครับมาพร้อมกับของแต่งสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 22,355 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับสามารถขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้เลย หน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงปุ่มกดเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ มาฮะกุญแจนะครับให้มาครบ2ดอกนะครับหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service เลยครับแผงข้างบนเดิมสวยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมฝาปิดรูน็อตครบฮะคันนี้ ประกับไฟฟ้าครับตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับกาดแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอนะฮะกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งครับตัวอักษรต่างๆนะฮะไม่มีเลือนลางครับชุดครอบถังเดิมน็อตเดิมทุกตัวครับโลโก้ SUZUKI อยู่ครบ นะฮะฝาถังสวยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะคันนี้มีสติ๊กเกอร์ฝาถังลายคาร์บอนมาให้ด้วยตัวถังเนี่ยต้องบอกว่า มีรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าไม่มีบุบรักยิ้มนะฮะเบาะนั่งและเบาะซ้อนเนี่ยเป็นหนังเดิมครับไม่เคยปาดไม่มีขาดไม่มีรูแน่นอนครับคันนี้มาพร้อมกับตัวปี๊บด้านข้างนะครับเป็นของแต่งนะครับสองข้างพร้อมกับ rack แบบตรงรุ่นแข็งแรงมากครับ ด้านหน้าครับเป็นชิวหน้าเดิมนะครับพร้อมกับไมค์2ชั้นเพิ่มเติมตรงนี้ฮะนี่ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับกาดไฟหน้าแต่งนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสครับถ้าไม่มีรอยหินนะฮะแล้วก็ชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีก2คู่ครับรวมถึง crash bar ด้านข้างมีมาให้ด้วยครับ มาฮะบังโคลนหน้าเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับต้องบอกว่าสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับขอบล้อมีเนียมด้านหน้าเป็นสีทองเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะซีรั่วสวยครับ แทบไม่มีคราบสนิมนะฮะจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอจริงๆครับนี่มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับก็บอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆฮะ นี่ครับคันนี้มาพร้อมกับกาบหม้อน้ำแต่งจาก ECM นะฮะแล้วก็นี่ฮะ อกล่างนะครับสวยใสครับไม่มีแตกร้าว มาครับในส่วนของ fairing ด้านข้างฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เต็มนะครับโลโก้ตัว S ก็อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยนะครับเฟรมเดิมสวยครับนี่ฮะไม่มีรอยเช่นเดียวกันฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้านะครับนี่เป็นพักเท้าแต่งนะครับ แล้วก็คันเบรกหลังก็เป็นของแต่งครับต้องบอกว่าเหยียบถนัดมือมากครับใหญ่มากๆนะฮะคันนี้ยังคงเป็นต้องบอกว่าเป็นท่อแต่งนะครับเป็นท่อแต่งทรง Akrapovic นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่ง ดีครับขึ้นเร็วลงเร็วครับอัตราเร่งดี รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผม ไม่มีสะดุดแน่นอน เดินเรียบมากๆคันนี้ครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซี่ลวดเดิมสวยครับนี่ฮะไม่ดำไม่มีคราบสนิมนะฮะยางหลังครับ 80% นี่นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเรารับซื้อทั่วประเทศนะฮะ มาครับฝั่งซ้าย คันนี้ยังคงเป็นโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะฮะไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเช่นเดียวกันนะฮะคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนี่นะครับ คันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครับเฟรมสวยคันนี้เฟรมสวยครับฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับฝาวาล์วสวยครับนี่ครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวเครื่องแห้งสนิทแน่นอนครับมาดูหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันครับนี่ ต้องบอกว่าแห้งใสนะครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะคันนี้เนี่ยพี่ตีเปิดราคาไว้นะครับเพียง 219,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 59,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีขนส่งฟรีค่าโอน ฟรีขออนุมัติธนาคารก่อนส่งมอบครับถ้าคุณมองหา V-Strom 650 XT คันนี้บอกเลยตอบโจทย์แน่นอนครับเรามีให้เลือกถึง2คันตอนนี้ถ้าหาอยู่รีบมาครับแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ